สวัสดีครับครอบครัวฟุตบอลไทยที่รักทุกท่าน ก็จบลงไปแล้วนะครับการแข่งขันฟุตบอลชิงแชมป์แห่งชาติอาเซียนรุ่นอายุไม่เกิน 19 ปี สำหรับทีมชาติไทยในแมตช์ที่ 2 นะครับ ที่แข่งขันกันที่เมืองสุราบายาพบกับทีมชาติบรูไนนะครับ ทีมชาติไทยเราก็สามารถเอาชนะไปได้ 6-0 นะครับโดยครึ่งเวลาแรกนะครับเราได้ 4 ประตูโดยภัครวัฒน์แต่งอักษรนะครับในนาทีที่ 7 แล้วก็ปริพันธ์วงศานะครับนาทีที่ 27แล้วก็เคเรนไรอันนาทีที่ 45 มาปิดท้าย ในครึ่งแรกโดยพิคเนตครับนาทีที่ 48 ครึ่งหลังนะครับ ก็เป็นเกมที่ค่อนข้างที่จะ ทีมชาติไทยเราเนี่ยนะครับพยายามที่ทำประตูแต่ทำยากนิดนึงครับ รู้สึกทาง ทีมบรูไนเนี่ยจะค่อนข้างที่จะเหนียวแน่น แต่ก็มาได้ประตูครับในนาทีที่ 78 โดยนิติพงศ์ แล้วก็ส่งท้ายนะครับนาทีที่ 90 โดยรัฐภูมิครับ ก็ถือว่าเป็นการแข่งขันที่ ครึ่งแรกนะฮะดูแล้วก็รู้สึกว่าจะมีความคึกคักนะครับสำหรับทีมชาติไทยในการทำเกม แล้วก็สามารถยิงประตูทางบรูไนได้ 4 ประตู หลายๆท่านก็คิดว่าอยากจะให้ได้ประตูมากกว่านี้ครับโดยเฉพาะในครึ่งหลังเนี่ย นะครับทำประตูน้อยไปหน่อยนึง คือทีมชาติไทยเรานะฮะ พูดกันภาษาคุยกันดีกว่านะครับว่า ใน ชุดนี้นะครับในการแข่งขันครั้งนี้นะฮะ ในแมตช์ที่2เนี่ยก็รู้สึกว่าจะมี ความ ตั้งใจในการจะทำประตู มากขึ้นนะครับเพราะว่านัดที่แล้วเนี่ยบรูไนไปแพ้ให้กับมาเลเซียไปถึง 11-0 เนี่ย ทำให้ทีมชาติไทยต้องเร่งทำประตูพอสมควรเพื่อที่จะ พบกับทีมชาติมาเลในนัดสุดท้ายเนี่ยจะได้ไม่ต้องกดดันตัวเองมากนะครับแต่การที่จะไปเทียบในลักษณะ11ประตูเหมือนมาเลคงยากครับเพราะว่ามาเลยิงได้เยอะเหลือเกิน ทีมชาติไทยเราเนี่ย มีการเล่นในรูปแบบที่เป็น ค่อนข้างจะเป็นรูปแบบนะครับที่เป็น รูปแบบที่ค่อนข้างที่จะเป็นแพทเทิร์นที่มันเป็น อะไรที่ เป็นมาตรฐานนะครับ คือมันจะไม่ค่อยได้ใช้ความสามารถเฉพาะตัวหรือตัวโดดเด่นในทีมแทบจะหาไม่เจอเลย นะครับ คือจะเป็นลักษณะเล่นแต่ละตัวแต่ละตัวเนี่ยในหน้าที่ นะครับคือมีความรู้สึกทำหน้าที่กันอย่างแข็งขันนะครับในแต่ละ นักเตะทุกคนในแต่ละตำแหน่งนะครับ จะเป็นการออกบอลด้านข้างนะฮะลากจนสุดแล้วก็พาสบอลมาหน้าประตู นะครับ เล่นตามแผนนะครับ อย่างเคร่งครัดนะครับแล้วก็ มีอีกลูกหนึ่งก็คือการ ยกข้ามแผงกองหลังแล้วก็ให้ตัวกองหน้าวิ่ง แล้วก็จะมีลักษณะการยิงไกล นะครับซึ่งความหลากหลายตรงนี้มันมีน้อยไปหน่อยในการทำประตูมันทำให้เราไม่สามารถทำประตู ทีมชาติบรูไนนะครับได้มากกว่านี้ แล้วก็การเจาะแผงหลังของบรูไนตรงบริเวณกลางสนาม นะครับบริเวณมิดฟิลด์แดนลูกกลางตรงกลางเนี่ยแทบจะไม่มีเลยครับ หรือว่ามีการแทงบอลน้อยมาก นะครับจะเป็นลักษณะ เลี้ยงสุดเส้น cut back เข้ามานะครับเพื่อที่จะให้กองหน้าทำการชาร์จเข้าหรือโหม่งเข้า นะครับจะเป็นลักษณะนั้นมากกว่าครับ ก็ถือว่าเป็นเกมที่ ดูก็ค่อนข้างที่จะดูว่า ดีขึ้นกว่าเกมแรกหน่อยนึง นะครับแต่ว่าผมคิดว่านะมันยังไม่ถึงขั้นที่หลายๆคนคิดว่าเป็นเกมที่ดีนะเท่าที่ผมดูแล้วนะ ยังเป็นลักษณะที่ทีมชาติไทยเรายังคงเล่นในลักษณะที่เหมือนคล้ายๆเกมแรก ยังไม่ถึงขั้นที่จะระเบิดฟอร์มออกมาได้จะเห็นความดุดันได้ในช่วงเวลาที่ยิงประตูครับ ค่อนข้างจะยิงประตูดุดัน ก็ถือว่าเป็นลูกค่อนข้างจะเฉียบขาดครับแต่ละลูกที่ยิงเข้า ก็ถือว่าเป็นความสามารถเฉพาะตัวในการยิงที่หลากหลายนะครับหลากหลายตำแหน่งหลากหลายตัวครับก็ยิงได้ทุกตัวนะฮะ เพียงแต่ว่าบางจังหวะจ่อๆหน้าประตู หรือการยิงลักษณะยิงแล้วเอาออกนอกกรอบเนี่ยก็มีเห็นเยอะครับก็เป็นลักษณะที่ น่าจะมีการปรับปรุงในการ ยิงจังหวะสุดท้ายนะครับแล้วก็ ถ้าจะให้เปลี่ยนในรูปแบบการเข้าทำให้เพิ่มหลากหลายขึ้นคงไม่ทันแล้วครับมันถึงเวลาแข่งขันแล้ว นะครับก็คงไปตามนี้ครับคงไปตามนี้แต่ว่าสิ่งหนึ่งที่ผมอยากจะพูดเลยนะครับว่าผมเองก็ดูไม่ออกเหมือนกัน บอกตรงนะว่า ไปเจอมาเลแล้วก็ไปเจออินโดหรือว่าไปเจอออสเตรเลียจะออกมาอย่างไรนะครับจะออกมาอย่างไร แต่ตอนนี้เนี่ยทีมชาติไทยชุด U19 ของเราเนี่ย ก็ยังรักษารูปเกมได้อยู่ นะครับแต่มันวัดอะไรไม่ได้ว่าเกมแรกเราเจอกับสิงคโปร์ซึ่งเป็นทีมไม่แข็งแกร่งนักแล้วก็มาเจอกับบรูไนอย่างนี้ฮะมันยังเป็นทีมที่ยัง ถือว่าเป็นทีมที่ไม่แข็งแกร่งอีก ทำให้เราไม่ได้รับการทดสอบอะไรเลยเราก็เลยไม่รู้ครับว่าถ้าไปเจอทีมอย่าง อินโดหรือว่าไปเจออย่างออสเตรเลียจะเป็นอย่างไร ถ้าเกิด เราจะต้อง ถูกบทขยี้นะครับโดยทีมที่มีความแข็งแกร่ง ที่เท่าเทียมกันหรือเหนือกว่าเราเนี่ยจะเป็นอย่างไร นะครับเพราะว่าผมเห็น มีการหลุดพอสมควรครับ ในแผงหลังของเราวันนี้นะครับ บางครั้งก็มีการจับบอลพลาดก็มี ก็ถือว่า ก็คงวัดอะไรไม่ได้ครับเพราะว่า กองหลังเราแทบจะไม่ได้ทำงานเลยวันนี้นะครับบรูไนบุกเราไม่ได้เลย ลูกหลุดลูกที่กองหลังเราพลาดก็อาจจะเป็นลูกที่ นานๆนะครับ อาจจะได้ครองบอลได้เล่นบอลทีหนึ่งอาจจะมีลูกพลาดแต่ถ้าไปพลาดอย่างนี้ให้กับทีมที่เขามีประสิทธิภาพในการทำประตู ยกตัวอย่างเช่นมาเลเซียนะครับที่เราเจอวันที่5เนี่ยพลาดแบบนี้ไม่ได้เลยครับผมเห็นพลาดอยู่ 2-3 ครั้งนะครับ ซึ่งเป็นเรื่องที่อันตรายมาก ถ้าเกิดไม่ใช่บรูไนขึ้นมาเนี่ยแย่เลยครับ ยิงมาเลเซียในศูนย์หน้าเขาเร็วมาก เป็นเรื่องที่อันตรายตรงนี้นะฮะ ตรงนี้เนี่ยผมดูรูปเกมของเราแล้วเนี่ยก็ดีขึ้นมาหน่อยนะฮะจากเกมที่เจอกับสิงคโปร์ แต่ยังไม่ถึงขั้นที่เราสามารถเค้นเอาฟอร์มที่ดีที่สุดออกมาได้ แต่วันนี้ผมเห็นความค่อนข้างที่จะตีบตันพอสมควรในการที่จะเข้าทำประตู แล้วก็มีนักเตะเกี่ยวกับเรื่องกับไอเดียฟุตบอลหรือว่าวิธีคิดของนักเตะนี่ค่อนข้างที่จะ ถ้าจะมองในรูปแบบหนึ่งก็ดีนะครับเล่นตามแผนเล่นตามเกมเล่นตามแผนของโค้ชเล่นตามแผนการเล่นที่มาตรฐาน แต่ข้อเสียของมันคือเขาจับทางออกครับ จับทางออกแล้วก็การเล่นไม่เป็นธรรมชาติมันเป็นการเล่น มันคล้ายหุ่นยนต์นะครับ มันไม่ออกไปในลักษณะที่เล่นเป็นธรรมชาติมันทำให้ speed บอลมันช้าลงมันทำให้จังหวะแตะบอลมันเยอะขึ้น มันทำให้การเข้าทำมันช้า ดังนั้นเนี่ย ความเฉียบขาดในการที่เข้าทำประตูหรือการเล่นเกมในแดนมิดฟิลด์มันจึง ยังไม่ค่อนข้างจะโดดเด่นรวมทั้งเราไม่มีตัวผู้เล่นที่ค่อนข้างที่จะทำเกมเป็นตัวบิวเกมเป็นตัว playmaker เนี่ย ผมยังมองไม่เห็นเลยครับ เป็นการเล่นในลักษณะแผนการเล่นล้วนๆฮะ แทงบอลออกข้างแทงบอลออกข้าง นะครับแทงบอลออกข้างแล้วพยายามลากเข้าถึง เส้น ประตูนะครับแล้วก็ตัดเข้ามาหน้าประตู แล้วนะครับตัดเข้ามาแล้วกองหน้าเราก็ยังไม่สามารถที่จะทำอะไรได้ ส่วนมากแล้วตัดเข้ามาแล้วก็ไม่สามารถจะชาร์จได้ เป็นส่วนใหญ่ แล้วทีนี้พอลูกมันมีปัญหาว่าทำตรงนั้นไม่ได้มาขุกขิกอยู่ตรงบริเวณ หัวกะโหลกก็ยิงไกล ก็มีลูกที่เรายิงได้บ้างแต่มันเป็นลักษณะที่มันไม่อุ่นใจนะครับว่ามันจะทำแบบนี้ได้ตลอดไหมถ้าไปเจอแผงหลังที่แข็งแกร่งเนี่ยจะสามารถกระชากเข้าไปยิงแบบนี้ได้หรือไม่ แต่นะครับถ้าเกิดทำได้แบบนี้ไปเรื่อยๆมันก็น่าจะชนะไปเหรอครับเพราะว่าชนะสิงคโปร์มา ชนะ สิงคโปร์มาชนะบรูไนมานะครับแต่อย่าลืมครับทีมเหล่านี้ไม่ใช่ทีมแข็งแกร่ง เราจะทำแบบนี้ได้ไหมกับทีมที่เขาแข็งแกร่งกว่านี้ที่เราจะต้องเจอแน่นอนครับ นับแต่วันนี้เป็นต้นไปเนี่ยไม่มีทีมอ่อนให้เล่นด้วยอีกแล้วครับ วันที่25เจอกับมาเลเซียรอบต่อไปถ้าเราได้เข้าไปนะครับ ไม่อินโดนีเซียก็ออสเตรเลียครับ จะทำอย่างไรกับวิธีการเล่น เราจะต้องระเบิดฟอร์มแบบไหนหรือว่าเราจะต้องทำอย่างไรนะครับให้เกมเรามันดุดันขึ้นกว่านี้และมีประสิทธิภาพมากกว่านี้ ดูแล้วเหมือนสมาธิไม่อยู่กับเนื้อกับตัวครับเวลาเรายิงเวลาเราทำ เกมเนี่ย เหมือน อึ้งนะครับเหมือนยังช้าอยู่ แต่รูปแบบเกมในครึ่งแรกเนี่ยผมชมเชยนะ เล่นได้ดี คิดน้อย ไม่ต้องคิดเยอะครับ เร่งทำเกม ส่งหลังน้อย เนี่ยดีครับแต่ในครึ่งหลังรู้สึกจะเล่นเกมในรูปเกมที่ค่อนข้างที่จะ ไม่ประติดประต่อเหมือนเกมในครึ่งแรก อันนี้เป็นเรื่องที่จะต้องปรับปรุงกันต่อไปครับว่าแมตช์หน้าจะเป็นอย่างไรบ้างในการเจอกับมาเลเซียในวันที่ 25 นี้นะครับการดูเกมก็ค่อนข้างที่จะเหนื่อยครับ แต่ครั้งนี้นะครับก็ทำประตูได้ถึง 5-6 ประตูขอแสดงความยินดีด้วยครับที่ชนะ แต่ถามว่าเหนื่อยไหมดูเกมไม่เหนื่อยครับ <laughs> รู้สึกเหนื่อยยังไงก็ไม่รู้ครับ ดูเกมแล้วรู้สึกเหนื่อย เหนื่อยกับ ข้อผิดพลาด นะครับการไม่ค่อยเน้น นะครับเหมือนนักเตะเราเนี่ยมีความรู้สึกในการเล่นอีกแบบหนึ่งอะ ที่ผมรู้สึกไม่คุ้นเคยนะครับ ไม่คุ้นเคยกับลักษณะแบบนี้ในการเล่นเหมือนทุ่มเทแต่บางครั้งก็เหมือนกับ ไม่ร้อยคือเป็นลักษณะที่ยัง ไม่วิ่งลืมตายหรือไม่เล่น แบบทุ่มเทจะว่าเหมือนกับทีมชาติชุดใหญ่ก็ไม่เหมือนครับ จะว่าเหมือน U16 17 ก็ไม่เหมือน เพราะว่าทีมชาติชุดใหญ่และ U17 เนี่ยวิ่งลืมตายครับ ไม่มีอะไรอีกแล้วครับวิ่งแล้วก็ทำเกมแล้วก็อัด แล้วก็เลี้ยงจี้ แต่เราจะไม่เห็นในทีมชุดนี้เลย จะเป็นลักษณะยืน รักษาทรงแล้วก็ส่งออกข้างแล้วก็เล่นตามรูปแบบในหน้าที่เท่านั้นนี่เป็นสิ่งที่ผมอยากจะชี้เห็นว่า มันเป็นเกมที่ค่อนข้างที่จะดูแล้วนี่มันมีความรู้สึกอึดอัดพอสมควรครับ แต่เราก็เก็บชัยชนะมาได้ก็ถือว่าเป็นสิ่งที่ดีครับ ก็ถือว่าฝึกซ้อมหรือว่าเล่นมาแบบนี้แล้วก็คงต้องดูกันไปในแบบนี้แหละครับแต่ผมไม่รู้ว่าแมตช์หน้าจะเป็นอย่างไรบ้าง ก็จะตามให้กำลังใจต่อไปครับในการเจอกับมาเลเซียในวันที่ 25 ที่ถึงนี้ครับ ก็ผมเองก็คิดว่าดีกว่าแมตช์ ที่เจอกับสิงคโปร์ขึ้นมาหน่อยครับ แต่ก็ดูแล้วยังเห็นข้อบกพร่องอยู่เยอะครับ ข้อบกพร่องอยู่เยอะยังไม่รู้ว่าไปเจอทีมแข็งจะเป็นอย่างไรบ้าง เดี๋ยวเราดูเกมในนัดต่อไปกันแล้วกันครับส่งกำลังใจให้น้องๆทุกคนครับในชุดนี้ขอให้สู้ ขอให้ทำเกมกันอย่างเต็มที่ นะครับแล้วก็ ขอให้ทางโค้ชนะครับ ระมัดระวังด้วยในเกมต่อไปนะ <laughs> เพราะว่า ในเกมต่อไปไม่ง่ายแล้วครับ ไม่มีบรูไนไม่มีสิงคโปร์ให้เราเจอละ ต่อไปในของจริงล้วนๆครับ ดูนะครับว่าคือมันมองไม่ออกนะ ว่าไปเจอแล้วจะเป็นยังไง นะครับหรือถ้าเกิดว่ามันมีอะไรบางอย่างที่มันมีพิเศษจริงๆแล้วเล่นแบบนี้แต่สามารถชนะหรือเสมอมาเลเซียได้เนี่ย ผมก็ถือว่าโอเคนะเอาตัวรอดได้ผ่านเลย แต่ถ้าเกิดว่ามันเสียทรงขึ้นมาแล้วครับโดนเขาบดขยี้เสียทรงขึ้นมาจะเป็นอย่างไรเนี่ย ตรงนี้น่าดูน่าติดตามอย่างยิ่งอย่างไรก็ให้กำลังใจกันต่อไปครับ สำหรับทีมชาติไทยชุด U19 บูล็อกทีมนี้นะครับให้กำลังใจเต็มที่อยู่แล้วครับ